ท่านแรก นางสาวนิรมนปลือทรัพย์ครับหมายเลขสิบครับ
ก้าวมาด้านหน้าเลยนะคะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คนที่สองที่เข้ารอบท็อปสิบ สิบคนสุดท้ายคือ นางสาวสุภาวดีรายครับหมายเลขหนึ่งครับ
น้องคริสเตียนค่ะ จากศูนย์โอท็อปขวาวสินครินทร์และเลิฟซาลอนบิวตี้ส่งประกวดนะคะ ต่อไปค่ะคุณโน้ตคะ
คนที่สามที่เข้ารอบสิบท่านสุดท้ายครับ คือ นางสาวกัญญวีพันงามครับหมายเลขสิบห้าครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ โอ้โห กองเชียร์
คนที่สี่
<laughs> ค่ะ
ในรอบท็อปสิบ คือ นางสาวภัทริดาชาวนาหมายเลขสิบเก้าครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ สวยงามจริงๆเลยนะคะ
คนที่ห้าที่เข้ารอบท็อปสิบ คือ นางสาวกัญญารัตน์สวยรูปครับหมายเลขหกครับ
หมายเลขหกค่ะ
หกท่านแล้วนะครับในตอนนี้
ค่ะ
จะเหลืออีกเพียงสี่ท่านที่จะเข้ารอบสิบคน
ตื่นเต้นแทนค่ะ
ใช่ครับ
<laughs>
คนที่หกที่เข้ารอบท็อปสิบคือ นางสาวภูริชยาขาวงามหมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าค่ะ
คนที่เข้ารอบท็อปสิบคนที่เจ็ด คือ นางสาวพนิดาคงสกุลหมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้านะคะ ยินดีด้วยค่ะ
คนที่เข้ารอบคนที่แปดครับ คือ นางสาวพิมพ์วิมลมีสติหมายเลขสองครับ
หมายเลขสองค่ะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแร่ค่ะ
เหลืออีกเพียงสองท่านที่จะผ่านเข้ารอบนี้ไปนะครับมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันในเสี้ยววินาทีนี้ ผู้ที่ผ่านเข้ารอบคนที่เก้าในรอบท็อปสิบคือ นางสาวสิริดาดำเนินงามหมายเลขยี่สิบครับ
หมายเลขยี่สิบค่ะ โอ้โหสวยมากเลยนะคะ
และท่านที่สิบจะเป็นท่านสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบนี้ไป คนที่สิบ คือ นางสาวฮานริสาจารัตหมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ทั้งสิบท่านค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับทั้งสิบท่านที่ผ่านเข้ารอบและขอขอบคุณสาวงามทั้งสิบท่านที่ทำหน้าที่บนเวทีอโศกเกียรติแห่งนี้ได้อย่างดีที่สุดแล้วนะครับขอบคุณทั้งสิบท่านที่ไม่ผ่านเข้ารอบด้วยนะครับก็ถือว่าได้เป็นตัวแทนทำหน้าที่ในนามของหน่วยงานองค์กรในการทำหน้าที่บนเวทีอโศกเกียรตินี้ได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ
ค่ะ เต็ม ค่ะ เต็มที่แล้วนะคะ
และดีที่สุดแล้วขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผู้เข้ารอบสิบท่านและผู้ที่ทำหน้าที่ดีที่สุดสิบท่านด้วยครับ เดี๋ยวเชิญ
ค่ะ
น้องๆทั้งสิบท่านที่ไม่ผ่านเข้ารอบนะครับได้พักผ่อนเพื่อรอเป็นกำลังใจให้กับ ผู้เข้ารอบสิบท่านต่อไปครับ
ใช่แล้วค่ะ